ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็อากาศเย็นเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะบ้านของคุณแม่ก็เย็นมากหนาวมากค่ะดูที่การชุดใส่ของคุณแม่ค่ะเสื้อกันหนาว แล้วก็หมวกค่ะ หนาวมากเลยค่ะเย็นมากเลยมือแข็งเลยค่ะ ค่ะคุณแม่ก็มีชุดผ้าฝ้ายลายแพรวามา แนะนำอีกนะคะเป็นโปรเข้ากับต้อนรับปีใหม่มาค่ะโปรมาหลายวันแล้วค่ะคุณแม่โปรค่ะโปรต้อนรับปีใหม่นะคะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะสีนี้ก็เป็น สีขาวครีมค่ะเป็นขาวครีมนะคะเป็นสีแบบสีธรรมชาตินะคะ ค่ะเป็นตัดสำเร็จผ้าป้ายนะคะเป็นตัดสำเร็จอย่างดีนะคะ นี่ค่ะเป็นผ้าป้ายตัดแบบป้ายนะคะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะใส่ได้ตั้งแต่รอบเอวยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบห้าก็ใส่ได้นะคะ ค่ะเป็นตัดสำเร็จนะคะ ค่ะสามห้าสามหกนั่นแหละค่ะใส่ค่ะเพราะว่าคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะผ้าสองเม็ดมาตัดนะคะ ค่ะเป็นสีขาวครีมค่ะเป็นยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นขาวครีมนะคะยกขีดลายแพรวาร้อยแปดสิบบาทเมื่อวานคุณแม่หัวเราะคุณแม่คนเดียว คุณแม่เปิดดูคลิปตัวเองคุณแม่บอกว่าพันแปด ครั้งแรกคุณแม่เออเออเร่อค่ะ ค่ะเป็นสีขาวครีมค่ะเป็นยกขีดลายแพรวาค่ะโปรพิเศษร้อยแปดสิบต้อนรับปีใหม่ค่ะโปรมาหลายวันแล้วนะคะ ค่ะเป็นราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทค่ะไม่ใช่พันแปดนะเมื่อวานคุณแม่ดูคลิปแล้วคุณแม่หัวเราะขำตัวเองค่ะนี่ค่ะเป็นสีเทามุกค่ะผืนนี้เป็นสีเทามุกรหัสเก้านะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแจ่มทุกผืนค่ะเป็นสีเทามุกนะคะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทโปรพิเศษค่ะช่วงนี้โปรขึ้นต้อนรับปีใหม่นะคะ ค่ะช่วงนี้ค่ะใครจะเอาไปฝากเป็นของขวัญให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ฝากญาติผู้ใหญ่นะคะช่วงโปรค่ะช่วง ช่วงปีใหม่นะคะช่วงให้ของขวัญกันในวันปีใหม่นะคะโทรทักเข้ามานะคะร้อยแปดสิบบาทค่ะช่วงโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นปีใหม่นะคะ ค่ะเป็นสีเทานะคะสีเทามุกนะคะ ค่ะสวยมากค่ะสีเทาค่ะ ค่ะรหัสเก้าค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะนิ่มค่ะไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างนะคะ ค่ะตัวเป็นเงาเงาเนี่ยเขาเรียกว่าไหมแกมฝ้ายนะคะถามเขาแล้วค่ะมันขึ้นเงาตัวไหนที่ขึ้นเงาไหมแกมฝ้ายถ้าไม่ขึ้นเงามีแต่ฝ้ายเลยค่ะ ค่ะเป็นไหมแกมฝ้ายค่ะเขาเรียกค่ะแต่มันไม่หยาบแข็งกระด้างนะคะสีนี้เป็นสีอิฐนะคะ ค่ะเป็นเหลืองอิฐค่ะราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทช่วงโปรโมชั่นค่ะร้อยแปดสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นสีอิฐค่ะ ค่ะเหลืองอิฐนะคะสวยมากค่ะเป็นลายค่ะเขาเรียกว่าลายบันไดค่ะเรียกว่าลายบันได ค่ะเรียกว่าลายบันไดสวรรค์ค่ะ ค่ะสวยนะคะค่ะท่านชอบลายไหนก็โทรทักเข้ามานะคะคุณแม่จะไม่แนะนำลายเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาจะผลิตออกมาเรื่อยๆค่ะเป็นสีค่ะอิฐนะคะเหลืองอิฐนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ น้ำตาลค่ะเป็นน้ำตาลนะคะดูแล้วเป็นน้ำตาลค่ะราคาอยู่ที่ ร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ได้ครับ
ถ่ายถ้ำถ่ายถ้ำอยู่ไหมหยัง
เปิดว่าเบอร์โทรจะไป เอาออกเลย
อ่าเดี๋ยวส่งไปให้น้ำลาย
ไล่มาได้มี โทรศัพท์กูก็เสียเบิด
ค่ะนี่ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะไปกินข้าวได้เล็กหน่อยก่อนทางผุนจังคอยขอทายถ้ำแดดจังคอยเว้ากัน ค่ะเป็นงานขาวดำนะคะรหัสเจ็ดนะคะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวาไปกินข้าวได้เล็กหน่อยไป ค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานี่ค่ะงานขาวดำนะคะเคยถามหานะคะ ค่ะวันนี้มีนะคะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวาราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ค่ะช่วงโปรโมชั่นค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทงานขาวดำนะคะสวยนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะคุณแม่ก็เสนอทุกวันนะคะพี่น้องก็ น่าจะจำได้ง่ายอยู่ค่ะ นี่ค่ะเป็นค่ะมีลายหลายลายนะคะนี่ก็เป็นลาย ค่ะเป็นสีเทานะคะสีเทามุกค่ะเป็นสีเทาค่ะ ค่ะท่านชอบลายไหนก็โทรทักรหัสหกนะคะ ค่ะเขาจะทำลายใหม่มาเรื่อยๆค่ะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ ค่ะเป็นสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่เอวเล็กเอวใหญ่ใส่ได้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเอวเล็กเอวใหญ่ใส่ได้นะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นสีเทาเนี่ยค่ะสีนี้สีกรมค่ะรหัสห้าเป็นสีกรมนะคะ ตัดสำเร็จเป็นผ้าป้ายตัดสำเร็จนะคะ ค่ะคุณแม่ก็เคยทดลองให้ดูหลายครั้งแล้วนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็เสนอมาตลอดนะคะ ค่ะเป็นผ้าป้ายแบบนี้ค่ะป้ายสำเร็จนะคะ ค่ะเป็นผ้าป้ายสำเร็จค่ะป้ายแบบนี้ค่ะคุณแม่ก็จะหมุนมาแบบนี้ค่ะ คุณแม่จะไม่ติดตะขอแต่คุณแม่จะให้ตะขอไปทุกผืนนะคะคุณแม่ให้ตะขอไปทุกแก้วค่ะ ค่ะมันมีเข็มขัดด้วยค่ะคุณแม่ขายเข็มขัดวันนี้คุณแม่จะโปรเข็มขัดนะคะ ค่ะเอาเข็มขัดคาดเลยได้ค่ะ ค่ะคุณแม่จะโปรเข็มขัดวันนี้ค่ะ ค่ะโปรต้อนรับปีใหม่ค่ะเป็นค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมถ้าคนจ่อย พับเข้าวงในนะคะถ้าผมจ่อยนะคะถ้าพับเข้าวงในค่ะให้มันแคบเข้านะคะค่ะพับจากซ้ายมาขวาถ้า คนไหนที่อันนี้ก็พับจากขวามาซ้ายค่ะพับเข้าวงในแบบนี้ค่ะอย่าไปหมุนรอบตัวนะคะวิธีใส่นะคะ ค่ะเป็นนี้เป็นสีกรมค่ะผืนนี้เป็นสีกรมนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นสีกรมค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะร้อยแปดสิบบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นสีกรมค่ะ เป็น ผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ สีกรม สีนี้สี ค่ะ ผืนนี้เป็นสีกะปินะคะ ค่ะ เป็นสีกะปิค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ รหัสสีนะคะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนค่ะ ท่านชอบลายไหนก็โทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาร้อยแปดสิบบาท โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะคะ ค่ะ รหัสสีนี่ค่ะ เป็นสีกะปินะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้าป้ายตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ โปรโมชั่นช่วงพิเศษนะคะ ค่ะ โปรโมชั่นค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นสีกะปิค่ะ ค่ะ ช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นม่วงชมพูนะคะ สีนี้เป็นม่วงชมพูรหัสสามนะคะ ค่ะ แจ่มตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ รหัสสามนะคะ ค่ะ เป็นสีม่วงชมพูค่ะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนมากลายไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทช่วงโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ เป็นผ้าตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะ ลายยกขีดลายแพรวานะคะ เป็นยกขีดค่ะ ลายแพรวาค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ เป็นผ้าตัดนะคะ ไอเป็นผ้าทอค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นผ้าตัดสำเร็จเรียบร้อยพร้อมใส่ค่ะ สีม่วงชมพูค่ะ ท่านชอบลายไหนมากลายไหนก็ทักเข้ามานะคะ สีนี้ก็เป็นสีแดงคลั่งค่ะ รหัสสองนะคะ ค่ะ ชอบลายมากลายก็โทรทักเข้ามานะคะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาท ช่วงโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ ช่วงโปรโมชั่นค่ะ ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นะคะ สีแดงคลั่งค่ะ สวยงามมากค่ะ แต่ละลายนะคะ โดดเด่นมากค่ะ ลายแพรวานี่ค่ะ มันจะเป็นลายอย่างนี้แหละค่ะ ลายแพรวานะคะ ค่ะ เป็นช่วงโปรโมชั่นค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาท เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ เนื้อผ้าไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างนะคะ ค่ะ เนื้อผ้านิ่มนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะนี้ค่ะเป็นสีดำมันจะมีอยู่สองลายนะคะให้ท่านชอบลายไหนก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะงานขาวดำค่ะส่วนมากโทรมาทักมาถามกันเยอะค่ะอยากได้ขาวดำช่วงนี้มีมาแล้วค่ะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเป็นโปรโมชั่นนะคะช่วงโปรโมชั่นนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ช่วงโปรค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ เป็นเนื้อผ้าเป็นเป็นผ้าฝ้ายค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นลายการบินไทยนะคะสีกะปินะคะลายการบินไทยค่ะ ค่ะท่านชอบลายการบินไทยก็โทรทักเข้ามานะคะเป็นเชิงริ้วค่ะ เชิงริ้วตีนโยงลายการบินไทยนะคะเป็นเชิงริ้วนะคะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มละเอียดนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะลายการบินไทยเป็นสีกะปิค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นสีกะปินะคะลายการบินไทยนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะผืนนี้สีม่วงค่ะเป็นม่วงพระเทพนะคะ ค่ะนี่ก็ลายการบินไทยค่ะท่านชอบลายการบินไทยก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะค่ะยกขีดลายแพรวาเหมือนกันนะคะแต่ลายการบินไทยค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเป็นราคาโปรโมชั่นเข้าต้อนรับปีใหม่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงให้ของขวัญค่ะญาติผู้ใหญ่และเมื่อเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะค่ะสั่งไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะผ้าตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะตัวนี้สีเทาเหมือนกันนะเทาเขียวนะคะออกเทาเขียวๆนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะช่วงโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นมาหลายวันแล้วค่ะต้อนรับปีใหม่นะคะสีนี้เป็นสีเทาค่ะเทาเขียวค่ะ ค่ะสวยมากค่ะโดดเด่นมากค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ท่านชอบสีไหนท่านชอบแบบไหนก็โทรทักเข้ามาได้นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะช่วงนี้หนาวเย็นมากนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะราคานี้ค่ะ แจกไปเลยค่ะแจกญาติพี่น้องไปเลยค่ะราคานี้ค่ะเป็นราคาที่ถูกมากค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะลดโปรโมชั่นนะคะช่วงโปรโมชั่นนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะสีม่วงชมพูนะคะ ค่ะม่วงชมพูนี่ค่ะมันจะมีหลายลายแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะท่านชอบลายไหนก็โทรทักคุณแม่นะคะค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะเนื้อผ้านิ่มละเอียดนะคะไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทช่วงโปรโมชั่นค่ะเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่นะคะโปรโมชั่นค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ค่ะผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะโปรโมชั่นนะคะช่วงโปรโมชั่นนะคะช่วงปีใหม่ค่ะเข้าปีใหม่ค่ะโปรค่ะ นี่ค่ะเป็นสีค่ะสีฟ้าค่ะ ค่ะแถมตะขอไปในกระตัวทุกผืนนะคะเป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะสวยนะคะใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเป็นโปรโมชั่นนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะช่วงโปรโมชั่นค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะลายการบินไทยนี่ค่ะนี่ค่ะสีนี้เป็นสี ออกเป็นสีเทาๆฟ้าเทาๆนะคะ ค่ะเป็นสีฟ้าเทาๆค่ะรหัสสิบแปดค่ะ จะเป็นฟ้าก็ไม่ใช่ฟ้าค่ะเป็นอมเทาๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะน้ำเงินอมเทาค่ะ ดูแล้วค่ะน้ำเงินอมเทาค่ะเป็นออกสีพอกึ่งกลางนะคะ ค่ะรหัสสิบแปดค่ะเป็นลายการบินไทยนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะลายการบินไทยนี่ค่ะ สวยงามมากค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะผ้ายกขีดลายแพรวาค่ะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทช่วงโปรโมชั่นค่ะ ค่ะนี่ค่ะสีม่วงค่ะผืนนี้เป็นสีม่วงเข้มนะคะม่วงพาณิชย์นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นลายการบินไทยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะลายการบินไทยค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะผ้ายกขีดลายแพรวานะคะลายการบินไทยค่ะ สวยตลอดกาลค่ะงามตลอดปีค่ะ
บ่ต้อง เดี๋ยวคุณเขียว
ค่ะนี่ก็เป็นสีแดงข้างค่ะรหัสสิบหกนะคะ ค่ะสีแดงข้างค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ
อารมณ์ใส่อะไรบ่ อารมณ์เสีย เอาไปกูก็ใส่คือเก่าเลย
ค่ะเป็นตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะเป็นราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ
เขียวไปใส่เขียวเนี่ย
ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะอัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ ค่ะใส่ได้นะคะคนจ่อยก็พับเข้าวงในเหมือนคุณแม่บอกนั่นแหละค่ะ
ทางซ้าย
ค่ะถ้าคนอ้วนก็ ค่ะคุณแม่แตะแถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้จักรอบไซส์ค่ะเราให้ใส่เอาเองนะคะ ค่ะให้ใส่เองค่ะไม่รู้จักรอบไซส์ค่ะให้ติดเอาเองนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะเป็นราคาช่วงโปรโมชั่นปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นะคะ
ทางซ้ายทางซ้ายบ่แม่น
ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ลายการบินไทยนะคะเป็นสีฟ้าค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะเวลาออก ค่ะสีฟ้าเนี่ยค่ะซื้อไว้ประจำเลยค่ะเพราะว่าวันแม่ก็มีทุกปีจัดทุกปีอยู่แล้วค่ะเวลาถึงเดือนมาจริงๆก็หาไม่ หายากนะคะ มันจะไม่มีของค่ะถึงเดือนมาเรา ค่ะเรามักเราชอบค่ะเราซื้อไว้ค่ะประจำบ้านค่ะเป็นวันแม่ค่ะสำหรับวันแม่สีฟ้าหรือวันศุกร์ก็ได้ค่ะ ค่ะใส่สวยค่ะออกการออกงานก็โดดเด่นนะคะค่ะเป็นลายการบินไทยค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นลายการบินไทยนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะลายการบินไทยค่ะสวยมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะไม่ใช่พันแปดแบบเมื่อวานนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นสีฟ้าค่ะทักมานะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นสีค่ะเป็นสีน้ำเงินนะคะสดสวยโดดเด่นค่ะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะเป็น ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาตัดสำเร็จพร้อมใส่แถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะ ค่ะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วง ค่ะเป็นช่วงให้ของขวัญกับญาติสนิทมิตรแท้ของเราเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรากับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะเตรียมไว้เลยค่ะเป็นของขวัญนะคะ ค่ะเพราะว่าราคานี้ก็พอหยิบพอฝากญาติผู้ใหญ่ได้อยู่ค่ะราคานี้ค่ะ ค่ะเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะช่วงโปรโมชั่นนะคะเป็นสีน้ำเงินสดนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะให้ท่านโทรทักเข้ามาค่ะ ค่ะนี่ก็แดงค่ะ เป็นรหัสสิบสามแดงคลั่งนะคะ ค่ะท่านชอบลายไหนค่ะ มันจะแดงมีแดงคลั่งอยู่สองลายนะคะ แล้วท่านชอบลายไหนก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นสีแดงคลั่งค่ะ อยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะช่วงโปรโมชั่นนะคะ โปรค่ะ โปรต้อนรับปีใหม่นะคะ ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะร้อยแปดสิบบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นสีไอสีกะปิค่ะ ค่ะเป็นสีกะปินะคะ ค่ะรหัสสิบสองค่ะ ค่ะท่านดูแต่รหัสไว้นะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะกำลังมาแรงค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ยกขีดลายแพรวานี่ค่ะ ช่างตัดไม่ทันเลยนะคะ ราคาร้อยแปดสิบบาทค่ะ เป็น ค่ะเป็นสีค่ะ เป็นสี ค่ะเป็นสีกะปินะคะ ค่ะสีกะปิก็เรียกเขาเรียกสีโอวัลตินก็เรียกนะคะ สีโอวัลตินค่ะ ค่ะบางท่านก็เรียกสีโอวัลตินนะคะ สีนี้นะคะ เป็นสีโอวัลตินค่ะ อ่าเป็นโอวัลติน ผืนนั้นเป็นสีโอวัลตินรหัสสิบสองตัวนี้ถึงกะปิค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้าไหมแกมฝ้ายค่ะ อยู่ที่ราคาร้อยแปดสิบบาท ยกขีดลายแพรวาค่ะร้อยแปดสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะร้อยแปดสิบบาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เป็นสีกะปินะคะ ค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่คนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้นะคะ ตัดสำเร็จพร้อมใส่ค่ะ ค่ะรหัสสิบเอ็ดเป็นสีกะปินะคะ แดดเริ่มมาแล้วค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ